เอามาดูสิไม่มาดูนะมาดูซีรีส์ที่ตอนนี้เป็นกระแสแล้วก็โดนเพ่งเล็งอย่างมากเลยอย่าง Snowdrop เองนะครับนอกจากกระแสของจีซูที่เป็นละครซีรีส์เรื่องแรกของเธอแล้วนะครับอีกหนึ่งกระแสคือการบิดเบือนประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้แน่นอนครับว่าก็มีคนไปลงชื่อเนี่ยคัดค้านให้ยุติซีรีส์เรื่องนี้มากกว่า
ครับผม อืม
200,000 คนภายในคืนเดียวครับ อย่างไรฮะความไม่พอใจนะเนื้อหาซีรีส์เรื่อง Snowdrop ครับผลงานเรื่องล่าสุดของสถานี JTBC ซึ่งก็เป็นสถานีเคเบิลช่องดังของเกาหลีใต้ครับนำแสดงโดยพระเอกหล่อคนนี้จองแฮอินแล้วก็จีซู BLACKPINK ครับ ซึ่งในเรื่องราวเรื่องนี้แหละมันทำให้เกิดความครุกรุ่นขึ้นในเกาหลีใต้คือล่าสุดช่วงเช้าวันนี้มีข่าว บอกว่ามีหลายคนครับเตรียมยื่นคำร้องต่อรัฐบาลเกาหลีใต้ให้ปิดสถานี JTBC ถัดจากเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับมีการยื่นฟ้องต่อศาลกรุงโซลครับกรณีที่สถานี JTBC เองนะครับบิดเบือนประวัติศาสตร์แล้วก็นำเสนอซีรีส์ที่มีเนื้อหามีการบิดเบือนต่อผู้ชมทั่วโลกให้เข้าใจผิดจึงขอให้ยุติการออกอากาศผลงานเรื่องนี้ทันทีครับ สำหรับซีรีส์ Snowdrop เองนะครับเล่าถึงเรื่องราวความรักในท้องเรื่องในสมัยยุค 80 ที่เกาหลีใต้มีการประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยกันโดยตัวของพระเอกครับเป็นสายลับต่อต้านการประท้วงแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากนางเอกซึ่งก็เป็นนักศึกษาพาเขามาซ่อนตัวในหอพักของมหาวิทยาลัยครับทำให้ถูกมองว่าเนี่ยแหละมันเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์ของเกาหลีในเชิงสร้างความชอบธรรม ให้กับผู้นำเผด็จการในการปราบปรามนักศึกษาผู้ประท้วงในยุคนั้นด้วย โดยเมื่อต้นสัปดาห์เองนะครับทางผู้สร้างเนี่ยมีแถลงต่อกระแสต่อต้านที่กลับมาคุกรุ่นหลังออกอากาศไป2 EP แรกนะครับบอกว่าอยากให้ผู้ชมเนี่ยเปิดใจเพราะผลงานเรื่องนี้ เพียงใช้ท้องเรื่องเนี่ยในสมัยที่มีการประท้วงแต่ไม่ใช่เนื้อหาหลักของซีรีส์ที่เน้นเรื่องราวความรักของคู่พระนางที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวก่อนที่เมื่อวานนี้ครับจะมีแถลงเพิ่มเติมว่าจะปรับตารางฉายผลงานเรื่องนี้เป็นพิเศษโดยจะฉาย EP 3-5 เนี่ยรวด 3 ตอนเลย 24 25 และ 26 ธันวาคมตามเวลาออกอากาศเดิมครับเพื่อให้ผู้ชมเนี่ยได้เห็นเรื่องราวในภาพรวมแล้วก็แก้ไขความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าแถลงที่ออกมาเนี่ยทำให้เรื่องมันแย่ลงไปอีกจนมีข่าวถูกยื่นคำร้องให้ปิดสถานีตามข่าวที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับทีนี้นะฮะหลายสื่อก็มองว่า Snowdrop เองนะครับที่ได้ผู้กำกับและก็มือเขียนบทจากซีรีส์เรื่องฮิตอย่าง Sky Castle มาดูแลเรื่องนี้หากต้องยกเลิกออกอากาศเนี่ยนอกจากจะกระทบทั้ง เรื่องของพันธสัญญาทางธุรกิจกับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ผลงานเรื่องนี้ฉายอยู่แล้วนะครับ และก็ทุนมหาศาลจากนายทุนต่างแดนแล้วเนี่ยก็ยังทำให้ผลงานที่จะลงจอต่อในเรื่องถัดไปของช่องนี้คือ Until the Morning Comes ครับเสี่ยงต้องถูก cancel ไปด้วยเหมือนกันเนื่องจากกำลังถูกเพ่งเล็งเช่นกันว่าสุ่มเสี่ยงบิดเบือนประวัติศาสตร์ไม่น้อยเพราะต้นฉบับซึ่งก็เป็นนิยายจีนเนี่ยนะฮะถูกวิจารณ์ว่ามีเนื้อหาเชิงสนับสนุนนโยบายของทางการจีนมากเกินไปแถมมีข่าวผลงานเรื่องใหม่นี้ถ่ายทำกันไปแล้ว8 episode ด้วยกัน นี่แหละคนก็บอกว่ามันบิดเบือนเป็นการให้ความชอบธรรมกับสายลับเกาหลีเหนืออะไรแบบนี้นะฮะก็คงต้องรอดูต่อไปแล้วกันแต่ว่าคนที่ดูแล้วบอกว่าเรื่องนี้ดีมาก
อืม
นะครับคงต้องมาติดตามแล้วกันว่าสุดท้ายจะได้ดูต่อไปหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ